บริษัทโปรซอสจำกัด กับงาน MedLab Asia and Asia Health 2023 บริษัทที่ได้รับการไว้วางใจจากโรงพยาบาลและคลินิกชั้นนำอย่างกว้างขวาง ในนาม Ezyspabed ผู้นำเรื่องเตียงไฟฟ้าและเตียงคลินิกความงาม จัดจำหน่าย Beauty Equipment and Furniture สินค้าเครื่องมือ เตียงคลินิกความงาม เตียงสปา เตียงนวดและอุปกรณ์อื่น ๆ ที่มีมาตรฐานและคุณภาพเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์
บริษัทโปรซอสจำกัด หรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของ Ezyspabed นะครับ เราเป็นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจของเตียงไฟฟ้า เตียงคลินิกความงามมาเกือบ 10 ปีแล้วครับ เรามีลูกค้าที่เป็นที่รู้จักในตลาดเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพญาไท โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน หรือถ้าเป็นคลินิกก็อย่างเช่นกังนัมคลินิก เดอะคลินิก เดอะริทคลินิกเป็นลูกค้าที่ให้การยอมรับในสินค้าของเรามาอย่างยาวนานครับ ใช้สินค้าในทุกๆ สาขา ไม่ว่าจะเป็นเตียงทรีทเมนต์เตียงไฟฟ้า เตียงคลินิก และอุปกรณ์อื่นอีกมากมายเลยครับ โดยในปีนี้นะครับบริษัทเราต้องการที่จะให้ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ มีบริการหลังการขายที่ดี ในราคาที่ยุติธรรมครับ โดยเราจะมุ่งเน้นทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้ทุกคนได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และมีความสุขในการใช้สินค้าของเราครับ
นึกถึงเตียงไฟฟ้า เตียงคลินิกความงาม คุณภาพดี มีมาตรฐาน นึกถึงผู้นำอย่างเรา Ezyspabed